ช่วงกลางคืน สองสามทุ่มท่านยืนยันว่าตัวของชูชีพมันมีครบ แล้วยึดถือคำพูดของท่านผู้บัญชาการทหารเรือเป็นคำตอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าทางกองทัพเรือใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ ชั่วโมงเต็มในการยอมรับว่าเสื้อชูชีพบนเรือหลวงสุโขทัยมันมีไม่เพียงพอหลักฐาน สอง ชิ้น ต่อไปนี้ ถือว่าสำคัญมากๆ หลักฐานชิ้นแรกของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารบนเรือหลวงสุโขทัย สิบแปดจุดหนึ่งหก น เรือหลวงสุโขทัยอยู่ในสถานการณ์วิกฤตครับแบริ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ ระยะ สิบเก้า ไมล์จากบางสะพานครับ ติดต่อใครก็ได้ครับ ช่วยเหลือด้วย ด่วนๆเลยครับ และประโยคด้านล่างนะครับ เครื่องยนต์อุปกรณ์สื่อสารขณะนี้ใช้ไม่ได้แล้ว จะพยายามยื้อไว้ให้นานที่สุดครับ ช่วยด้วยกำลังพลนยสอรฟที่ไปกับเรือไม่มีชูชีพผมเติม
ขอเสื้อขอชูชีพ
ครั้งนี้ไม่มี
ไม่มี
สี่สิบชั่วโมงเต็มนับจากตอนนั้นเนี่ยท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่มีจริงๆ